สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงของเรา วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับนิยายวายเรื่องอ้อนรักสามีนักเขียนสุดหล่อ เรื่องราวในตอนนี้จะสนุกและน่าติดตามแค่ไหนไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่หก จูบอันเร่าร้อน ขณะที่ตะวันและธามไทก้าวออกจากงานวรรณกรรมที่จอแจท้องฟ้าเบื้องบนก็มืดลงอย่างเป็นลางไม่ดีมีเมฆหนาทึบปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าในแต่ละนาทีที่ผ่านไปอากาศก็หนาแน่นขึ้นด้วยความคาดหมายคาดว่าพายุที่กำลังจะเกิดขึ้นจะแขวนอยู่ในอากาศ เราควรหาที่หลบภัยตะวันเสนอขณะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอันเป็นลางร้ายดูเหมือนน้ำจะไหลแล้ว ธามไทพักหน้าเห็นด้วยมือของเขามองหาตะวันขณะที่พวกเขาเดินไปตามถนนที่มีผู้คนพลุกพล่านเพื่อค้นหาที่หลบภัยขณะที่พวกเขาเลี้ยวโค้งฝนหยดแรกเริ่มโปรยลงมาอ่อนโยนในช่วงแรกแต่กลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก่อนที่พวกเขาจะมาถึงความปลอดภัยของร้านกาแฟใกล้เคียงสวรรค์ก็เปิดออกปล่อยฝนที่ตกลงมาอย่างแรงสู่เมืองเบื้องล่างตะวันและไทม์ไซรีบหาที่กำบังเสื้อผ้าของพวกเขาเปียกโชกไปแล้วขณะที่พวกเขาหาที่หลบภัยใต้กันศาสตร์ของร้านหนังสือที่แปลกตา พวกเขายืนอยู่ด้วยกันในที่กำบังของกันสาดเสียงฝนที่ตกกระทบพื้นถนนกลบส่วนที่เหลือของโลกหัวใจของตะวันเต้นรัวเมื่อเขามองไปที่ไทม์ไทยลมหายใจของเขาติดขัดเมื่อเห็นนักประพันธ์ที่เปียกโชกไปด้วยสายฝนตรงหน้าเขา ด้วยรอยยิ้มลังเลไทม์ไทยเอื้อมมือไปปัดปอยผมที่หลุดออกจากใบหน้าของตะวันการสัมผัสของเขาทำให้เกิดกระแสไฟวิ่งผ่านเส้นเลือดของตะวันฉันว่าเราคงติดอยู่ที่นี่สักพักแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ต่ำและแหบแห้ง ชีพจรของตะวันเต้นเร็วขึ้นเมื่อใกล้ชิดกันในขณะนั้นประสาทสัมผัสของเขาตื้นตันด้วยความใกล้ชิดของการปรากฏกายของไทม์ไทยโดยไม่พูดอะไรเขาก็ปิดระยะห่างระหว่างพวกเขาริมฝีปากของเขาบรรจบกับไทม์ไทยด้วยการจูบอย่างนุ่มนวล ในช่วงเวลานั้นดูเหมือนเวลาจะหยุดนิ่งขณะที่พวกเขาสูญเสียตัวเองไปกับความหวานชื่นแห่งอ้อมกอดฝนที่ตกเป็นพื้นหลังอันแสนเจ็บปวดของความโรแมนติกที่กำลังเบ่งบานระหว่างพวกเขาแต่ละวินาทีที่ผ่านไปจูบของพวกเขาเริ่มเร่าร้อนมากขึ้น โดยได้รับแรงกระตุ้นจากความปรารถนาอันแรงกล้าและอารมณ์อันดิบเถื่อนที่ไหลผ่านเส้นเลือดของพวกเขา ฝนยังคงตกรอบตัวพวกเขาเสียงซิมโฟนีแห่งความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติสะท้อนอารมณ์อันสับสนอนหมานของพวกเขาเองและเมื่อพวกเขาถอยห่างออกไปหายใจไม่ออกและเบิกบานใจในที่สุดตะวันก็รู้ว่าความรักของพวกเขาไม่อาจหยุดยั้งได้ราวกับพายุที่โหมกระหน่ำรอบตัวพวกเขา พวกเขาไม่รู้เลยว่าการจูบท่ามกลางสายฝนจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่จะท้าทายทุกอุปสรรคก้าวข้ามขอบเขตของเวลาและสถานที่และในขณะที่พวกเขายืนอยู่ด้วยกันใต้ท้องฟ้าที่มืดมิดจับมือกันตะวันและธามไทก็รู้ว่าพวกเขาถูกกำหนดไว้แล้วที่จะฝ่าฟันพายุใดๆที่เข้ามาขวางทางพวกเขา ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อนั้นโปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ที่มอบเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ